สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกานะ ประกอบด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้พบวีแดกนะครับเรอัลมาดริดพบกับอัลฮิลาลแล้วก็อันไอพบกับยูเวนตุสซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง สาม คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอท แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับโอเค เราเริ่มกันที่คู่แรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบวีแดกคู่นี้แข่งกัน ห้า ทุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม G นะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นทีมจากอังกฤษนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนวีแดกเนี่ยเป็นทีมจากโมร็อกโกนะครับคู่นี้เป็นเกมแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่มีแต้มทั้งคู่นะ ฟอร์มหลังของทั้งคู่ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ใน ห้า เกมล่าสุดนะครับส่วนวีแดกครับ ห้า เกมล่าสุดพวกเขาชนะ สอง และแพ้ไปทั้ง สาม นัดนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ต้องใช้คำนี้ครับว่าคุณภาพเนี่ยมันต่างกันเยอะมากครับหนึ่งคือทีมจากพรีเมียร์ลีกอีกทีมคือทีมจากโมร็อกโกไม่ต้องพูดถึงครับทีมจากโมร็อกโกเนี่ยเราแทบไม่ได้ดูอยู่แล้ว แล้วก็มาตรฐานเนี่ยห่างจากพรีเมียร์ลีกค่อนข้างเยอะมาก วันนี้แฮนดิแคปออกมาสามนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ได้เกินไปนะ แล้ววันนี้เนี่ยของแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่เราจะได้เห็นนักเตะใหม่ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นอ่า แชกี้นะครับไรเดอร์หรือว่าเอ็นนูรีเนี่ยอาจจะได้ลงทั้งหมดอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง ซึ่งผมมองว่าซิตี้จัดเต็มอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปเก็บตัวอะไรนะครับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์โอมามามุดอะไรพวกนี้ลงได้ครบหมด ฉะนั้นผมมองว่า สาม ประตูเนี่ยไม่ได้เยอะเกินไปสำหรับการต่อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ฉะนั้นซิตี้ชนะขาดครับต่อด้วยคู่ที่สองครับเป็นกลุ่ม G เช่นกันนะครับอันไอพบยูเวนตุสคู่นี้แข่งกันแปดโมงเช้านะครับอันไอเป็นทีมจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับส่วนยูเวนตุสเป็นทีมจากเกาโชเซเรียอิตาลีนะคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ฟอร์มห้านัดล่าสุดของอันไอนะครับพวกเขาชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนยูเวนตุสครับห้านัดล่าสุดชนะสามเสมอสองเช่นกันนะครับต่างฝ่ายต่างไม่แพ้ใครมาห้านัดนะคือถ้าเราดูจากมาตรฐานเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ายูเวนตุสดีกว่านะครับแต่อย่างที่บอกครับอันไอก็เป็นหนึ่งทีมที่คุณภาพดีเหมือนกันในทีมจากเอเชียนะเพราะเพราะฉะนั้นผมมองว่ายูเวนตุสเนี่ยการที่เปิดมาสองประตูเนี่ยต่างจากคู่ซิตี้นะครับคู่ซิตี้เปิดสามประตูก็จริงแต่คุณภาพมันห่างกันเกินไปแต่คู่นี้ผมมองว่าอันไอมีดีพอนะครับที่จะแพ้ไม่เกินสองประตูนะครับคือแบบเผลอๆอาจจะแพ้แค่หนึ่งประตูด้วยซ้ำแต่สุดๆแล้วครับผมมองว่าอันไออย่างแพ้เขาไม่เกินสองฉะนั้นคู่นี้มองไปที่ทีมรองอย่างอันไอนะครับและต่อด้วยคู่สุดท้ายครับกลุ่ม H เรอัลมาดริดพบกับอัลฮิลาลคู่นี้แข่งกันตีสองครับเรอัลมาดริดจากสเปนและอัลฮิลาลจากซาอุดีอาระเบียนะครับคู่นี้ก็ยังไม่มีแต้มทั้งคู่นะครับเพราะเป็นเกมแรกของกลุ่มนะเรอัลมาดริดในห้าเกมล่าสุดนะครับพวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับและเป็นการแพ้นัดเดียวกับบาร์เซโลนานะส่วนอัลฮิลาลครับห้านัดล่าสุดฟอร์มดีมากครับพวกเขาชนะสี่นัดและเสมอไปหนึ่งนัดยังไม่แพ้ใครในห้านัดล่าสุดนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในชิงแชมป์สโมสรโลกเมื่อปีก่อนนะครับแล้วก็เป็นเรอัลมาดริดชนะไปได้ห้าต่อสามนะ วันนี้อัตราต่อรองค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามาดริดก็มีโอกาสชนะได้แต่ก็เหนื่อยที่จะลุ้นเม็ดที่สองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอัลฮิลาลเนี่ยเราต้องยอมรับเหมือนกันว่าพวกเขาเนี่ยเสริมทัพดูดีนะฤดูกาลนี้ก็ซัมเมอร์นี้ก็มีข่าวกับทั้งบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับและมีข่าวกับนักเตะดังๆหลายๆคน แล้วก็มีผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่พอสมควร ส่วนมาดริดครับวันนี้เราอาจจะได้เห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ประเดิมเป็นเกมแรกอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือสำรองนะ ผมมองคู่นี้เนี่ยผมเชื่อว่ามาดริดชนะได้ครับแต่การลุ้นเม็ดที่สองค่อนข้างเหนื่อยนะแล้วก็เชื่อว่าอัลฮิลาลเองเนี่ยมีทีเด็ดพอที่จะยิงประตูมาดริดได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าน่าจะไปทางสกอร์สูงมากกว่านะแต่ถ้าต้องลุ้นทีมใดทีมหนึ่งผมก็มองว่าอ่ะไปลุ้นเม็ดสองกับเรอัลมาดริดดีกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งประตูคิดว่าน่าจะมีไปลุ้นเม็ดสองเอาฉะนั้นคู่นี้มองไปที่เรอัลมาดริดครับสรุปสามคู่วันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วีแดกมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอันไอยูเวนตุสมองไปที่อันไอและเรอัลมาดริดอัลฮิลาลมองไปที่เรอัลมาดริดหรือสกอร์สูงครับสุดท้ายผมฝาก TheChampioans ไว้ทุกคนอีกครั้งนึงนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะ